อิตาลียังมีลุ้นหลังอีโกนู เปลี่ยนใจไม่ลาทีมชาติ แต่ขอทบทวนว่าจะไปต่อหรือพอแค่นี้ เรียกได้ว่าเป็นกระแสที่โด่งดังหลังเปาลาอีโกนู ดาวตบหัวเสาทีมชาติอิตาลี เปลี่ยนใจไม่อำลาทีมชาติแต่ขอทบทวนว่าจะไปต่อหรือพอแค่นี้ โดยเมื่อวันจันทร์ที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หลังจากเปาลาอีโกนู ดาวตบหัวเสาทีมชาติอิตาลี ผู้ทำคะแนนสูงสุดในเกมนี้ ซึ่งช่วยให้ทีมชาติอิตาลีเอาชนะสหรัฐอเมริกา สามต่อศูนย์ เซต ด้วยคะแนน ยี่สิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบห้า สิบห้า และ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบห้า คว้าอันดับสามวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบสอง มาครอง ประกาศลาทีมชาติอิตาลี ซึ่งเป็นผลมาจากการถูกเหยียดเชื้อชาติ แต่ล่าสุดอีโกนูออกมาให้สัมภาษณ์กับสถานีโทรทัศน์ช่องเลว่านักกีฬาของเราทุ่มเททุกอย่างในทุกเกม และมันเจ็บปวดที่ได้ยินว่าฉันไม่สมควรที่จะสวมเสื้อตัวนี้ ดังนั้นฉันอยากจะขอพักกับทีมชาติก่อน แต่มันไม่ใช่อำลาหรอกนะ เราจะตัดสินใจอีกครั้งในเดือนมกราคมปีหน้า อยากบอกว่าฉันเป็นคนอิตาเลียน และรู้สึกได้ถึงความเป็นอิตาเลียน ดังนั้นฉันเจ็บปวดกับเสียงด่าทอแบบนั้น ตอนนี้ฉันเพียงต้องการค้นหาว่าตัวเองอยากทำอะไรต่อไป อย่าลืมว่าฉันเป็นแค่เด็กสาวอายุ ยี่สิบสาม ปี การประกาศของอีโกนูทำให้เกิดแรงสนับสนุนจากทั่วประเทศอิตาลี มีข้อความให้กำลังใจอย่างมากมายส่งไปถึงเธอ โดยเฉพาะมาริโอ ดรากี นายกรัฐมนตรีรักษาการของอิตาลี ได้โทรให้กำลังใจอีโกนูว่าเธอเป็นความภูมิใจของวงการกีฬาอิตาลี และมีโอกาสที่จะคว้าแชมป์ในรายการอื่นๆ อีกมากมาย จากการสวมเสื้อทีมชาติ ด้านโจวานนี่ มาลาโก ประธานโอลิมปิกแห่งอิตาลี หรือ ซี โอ เอ็น ไอ ก็ออกมาให้กำลังใจเธอเช่นกัน โดยระบุว่าพวกเราอยู่เคียงข้างเธอ และรอให้ได้เจอเธออีก หลังจบโปรแกรมพักผ่อนนะ อย่างไรก็ตามอิตาลีเป็นหนึ่งในประเทศที่มีปัญหาเรื่องการเหยียดเชื้อชาติ และเมื่อเร็วๆนี้หลังจากพรรค Brother of Italy มีแนวคิดอนุรักษ์นิยม ฝ่ายขวา ชนะการเลือกตั้ง พวกเขาได้ยกเลิกการเรียกร้องจากฝ่ายซ้ายเพื่อผ่อนคลายกฎหมายสัญชาติที่เข้มงวด และสนับสนุนประชาชนสายเลือดอิตาลีแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งอาจทำให้ปัญหาดังกล่าวทวีความรุนแรงมากขึ้น